สวัสดีค่ะ สวยสร้างเรื่องให้กับพ่อบาบินอีกแล้วนะคะสำหรับ LISA BLACKPINK ในงาน Bulgari เมดิเตอร์เรเนียน ที่เรียกได้ว่าแฟนๆทั่วโลกยังไม่ move on ไปไหน เพราะถูกมนต์สะกด LISA ร่างเจ้าหญิงอยู่ที่เมืองเวนิสประเทศอิตาลี แน่นอนว่าลุคของ LISA ตราตรึงใจแฟนๆทั่วโลก สื่ออินเตอร์ได้มีการเขียนถึงความทรงอิทธิพลของ LISA ที่สร้างเรื่องให้ Bulgari มากมายในค่ำคืนแห่งอีเวนต์เมดิเตอร์เรเนียน สื่อกล่าวว่า LISA ทำให้ทุกสายตาจับจ้องเธอทันทีที่เข้ามาในงาน การปรากฏตัวของ LISA ด้วยชุดราตรียาวสีดำที่ทรงเสน่ห์ ผมของเธอถูกมัดเป็นมวย LISA สวมสร้อยคอสุด luxury ของ Bulgari คอลเลกชันใหม่ล่าสุดอย่างเมดิเตอร์เรเนียน สร้อยคอของ LISA ทำจากทองคำขาว ประดับด้วยมรกตลูกแพร เก้า เม็ด นอกจากนี้ยังมีมรกตทรงกลมอีก สามสิบ เม็ด เพชรลูกแพร หกสิบสอง เม็ด เพชรทรงกลมเหลี่ยมเกสร และเพชรฝังรอบๆสร้อยคอเส้นนี้อีกนับไม่ถ้วน ความทรงอิทธิพลของ Global Brand Ambassador อย่าง LISA ทำให้ทันทีที่ LISA เดินเข้ามาในงาน มีแขกระดับ วี ไอ พี สนใจสร้อยคอสุด luxury ที่ LISA เป็นผู้สวมใส่ทันที แน่นอนว่าคอลเลกชันนี้เพิ่งเปิดตัว ทาง Bulgari ยังไม่ได้มีการวางขายแต่อย่างใด ยิ่งไปกว่านั้นต่างหูและแหวนมรกตที่เข้าชุดกัน ก็ยังไม่มีการตั้งราคาเพื่อลงขาย ระยะเวลาการทำสร้อยสุดวิจิตรเส้นนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ชั่วโมง หรือราวๆ หกสิบเอ็ด วัน ยิ่งไปกว่านั้นนาฬิกาเซอร์เพนติสุด luxury รูปงูสีมรกตก็จับคู่เข้าเซตกันเป็นอย่างดี Impact ของ LISA มีมากมายมหาศาล เพียงแค่เธอเดินเข้างาน เซตอัญมณีที่ LISA สวมใส่ก็เป็นที่หมายปองของแขกผู้มีเกียรติ วงในเผยราคาคร่าวๆของเซตอัญมณีสุด high-end นี้ว่ามีมูลค่าไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งเมื่อแอดมินเห็นภาพของ LISA BLACKPINK ที่สวมใส่สร้อยคอรวมไปถึงเครื่องประดับมรกตอันทรงคุณค่าของ Bulgari เซตนี้ แอดมินรู้สึกทันทีว่าเครื่องประดับเซตนี้เมื่อ LISA สวมใส่คือสวยงามมากๆและทรงเสน่ห์สุดๆ เมื่ออยู่บนร่างกายของ LISA แล้วการแต่งหน้าทำผมรวมไปถึงชุดราตรียาวสีดำก็ทำให้อัญมณีที่ LISA สวมใส่โดดเด่นขึ้นไปอีก ก็ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมคุณบาบิน ซี อี โอ Bulgari ถึงยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ตลอดงาน และลงภาพ LISA รัวๆใน ไอ จี ของเขา พร้อมกับขอบคุณ LISA งานนี้คุณบาบินต้องรีบเคาะราคาเครื่องประดับเซตนี้อย่างเร่งด่วน เนื่องจาก Impact ของ LISA ที่ไม่มีขีดจำกัด แค่เธอเดินเข้างานพร้อมเครื่องประดับที่เธอสวมใส่ ก็มีคนสนใจอยากได้เป็นเจ้าของ ทั้งที่ยังไม่รู้ราคาเลยด้วยซ้ำ และแอดมินก็หยิบยกข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วย สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ